ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถบัสนะครับผม พูดแล้วน้ำตามันจะไหลอะ เหตุการณ์นี้มันไม่น่าจะเกิด หดหู่ครับ หดหู่มาก ขอให้สุขวิญญาณไปสู่สุคติบนสวรรค์นะครับ เด็กๆ และคุณครูผู้ใจหาญ ผู้หาญกล้า กอดเด็กไว้จนสิ้นลมสุดท้ายของคุณครูวีรบุรุษ น่าเชิดชู ขอดวงวิญญาณทั้งหลาย ขอให้ไปสู่สุคติบนสวงสวรรค์ชั้นฟ้า ผมก็สงสัยว่าทำไมไอ้โชเฟอร์คนขับรถอะ ทำไมมึงไม่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดจนวาระสุดท้ายจนถึงออกมาได้แล้ว ถึงว่ามึงอยู่ในเหตุการณ์ก็ มึงก็ไม่น่าจะหลบหนี มึงจะหลบหนีพ้นเหรอ ถ้ามึงอยู่นะ คนเขาก็จะไม่ว่าอะไรมึงเลย แล้วก็อุบัติเหตุเขาอาจจะเกิดว่ามันเกิดขึ้นได้ มึงคิดว่ามึงจะหนีไปเพื่อให้พ้นเหรอ กูขอบอก พี่ๆ ตำรวจเขาอะ อาชญากรรมเกิดขึ้นโดยไม่มีพยาน โดยไม่มีกล้อง ผ่านไปเป็นเดือนแล้วอะ พี่ๆ ตำรวจอะ เขายังสามารถจับกุมได้เลย แล้วนี่ทั้งชื่อ ประวัติทุกอย่าง แล้วคิดจะหลบหนี แล้วมอบตัวทีหลัง ยังไงก็ต้องมอบตัว แล้วมึงจะหนีทำไม ขอถามแล้วมึงจะหนีทำไม มึงคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ คนไทยไม่ใจร้ายใจดำขนาดนั้นหรอก ถ้ามึงอยู่ดูเหตุการณ์ ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง มันก็จะดี อันนี้มึงคิดว่ามึงจะหนีไปพ้นเหรอ มึงคิดผิด กูว่าแหละ กูประณามการกระทำมึงก็แล้วกัน มึงคิดว่ามึงจะหนีพ้นเหรอ ตำรวจท่านอะ พี่เขาเก่งจะตาย ขอฝากไว้ด้วยนะครับ คนที่ขับรถหรือว่าเกิดอุบัติเหตุคุณอย่าเลยครับ อยู่ในเหตุการณ์ยอมรับผิดสิ่งที่เกิดขึ้น อุบัติเหตุ คนเขาก็รู้ว่าไม่อยากจะให้เกิดหรอก อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ แต่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ คุณจะหนีทำไม คุณต้องอยู่ยอมรับความเป็นจริง ขอครับ และขอให้ดวงวิญญาณของเด็กๆและคุณครูได้ไปอยู่บนท้องฟ้าสวงสวรรค์ ดาวดึงส์ ถ้าพบหน้าฉันใดขอให้เกิดมาในที่ดีๆ สิ่งดีๆ ก็ขอให้ไปอย่างสงบ และแสดงความเสียใจไว้อาลัย ณ ที่นี้ด้วยครับผม จากผมครับ Sopon.